สวัสดีครับและนี่คือรายการ ZM Channel นะครับตอนนี้เราก็จะมาสอนวิธีโหลด Xmod นะครับ เข้าใน Play Store ได้เลยนะครับผม อย่างแรกนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ พิมพ์ค้นหาเลยครับ Xmod อันแรกนะครับเขียนว่า Xmod ก็กดติดตั้งไปผมก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนี่ครับ นะครับ ก็มาดูนี่ติดตั้งแล้ว เนี่ยมันก็จะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้าอย่างเงี้ยรอ สักครู่ นะครับ Xmod แต่ อันนี้ต้องรูทก่อนนะครับผม รูทก่อนนะครับ ผมก็ได้มอดของไอ อีก้านะครับ ก็ ต้องรูทก่อนนะครับ เว็บไซต์เดี๋ยว ลิ้งดาวน์โหลดก็จะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย